โอเคครับผมอยู่กับผม พี พี โอ ในเกม LINE Rangers นะครับ ก็วันนี้ก็ทางเกมก็มีแจกของขวัญมาก็คือ รางวัล ตั๋ว ยี่สิบ ใบกับ Ranger อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือทามากิแปดดาวนะครับ ก็เขา เขาเพิ่งแจกมาก็วันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบสาม นะครับ ก็ ก็รับไปเลยครับ โอเค แล้วก็อะไรอีก อันนี้ก็กิจกรรมทางวงการเกมก็ไปเล่นด่าน stage พิเศษกันได้นะครับ เอาตั๋วห้าใบ แล้วก็ อันนั้นก็รางวัลรวมอีกสิบห้าใบนะครับ ไหนเรามาดูของรางวัลกันก่อนนะครับผม นี่ครับผม อ๋อ นี่ครับตั๋วยี่สิบใบนะครับ ก็เราก็รับไปเลยนะครับ ก็หีบพิเศษ มันคืออะไรกันแน่ หีบพิเศษนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค แคปรูปกัน อืม เรามาลุ้นกันนะครับ ตัวเกมเขาเพิ่งแจก หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ได้เหรียญ แล้วก็รับ ตัวแจกฟรีนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ทางวงการเกมก็ แจก ตั๋วห้าใบนะครับ ตั๋วห้าใบนี่ก็ไป เล่นกันได้นะครับ ก็ ก็เอาตั๋วไปสุ่ม Ranger กัน ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ผมก็จะไป เล่น พี วี พี กันหน่อย มาห้ารอบเลยครับ มี มีคนมาตี ตีแพ้ หนึ่ง ก็โอเคก็มาเจอทีมนี้นะครับ ก็ เรามาลองตีกันนะครับ ว่าจะไหวไหม มาปล่อยเลย นี่ครับ ใครไม่มี โคลาโบไอตัวพระเอก ก็ มันเป็น skill สลับใช่ไหมครับ ก็ถ้าใครมีโคลาโบเก่าก็เอามาใช้ได้ครับ เช่นเอเลนนะครับ มันก็ใช้ดีเหมือนชินล่านั่นแหละครับ นี่ เกมเล่นเองก็เล่นโหด เอเลนนะครับ นี่ มาครับ บอทเขาพัดมาครับ นี่เอเลนข้ามไหมครับ ดูมันจะไปรับ กระสุน ปืนเอ อันนั้นระเบิดให้นะครับ ก็ ลองยื้อไปดูครับ โห โอ้โห ไม่ไหวครับ ดีนะฐานเยอะเกิน อัดป้อมเลยครับ ยิงตูม นี่ นี่ เอเลนมันก็พาเพื่อนข้ามไปได้นะครับ โคโคนี่สล็อตก็ป่วนอยู่นะครับ โอ้ ก็ชนะครับ โอเคครับ มาดู ทีมที่สองครับ ก็จะไหวไหม มีตัวเมลิโอดัสด้วย มีตัวบินด้วย เอา เอาตัวการบินมาครับ มาครับ นี่ เอเลนก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวป่วน ก็ ใครไม่มีเอเลนก็สุ่ม สุ่มหาชินลาก็ได้นะครับ ก็โคลาโบเดือนธันวาคมนะครับ นี่ โอเค ช่วงต้นสัปดาห์ก็บอทมันจะอ่อนๆนิดนึงนะครับ มา นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เจอลำนำเย้ายวนอยู่ดีๆป้อมก็จะแตก โอเคครับก็ชนะไปทีมที่สองนะครับ มาดูกันตาที่สามนะครับ เจอ ยู สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มีตัวเพิ่มแร่ สามตัวนะครับ เพิ่มแร่สามร้อยหน่วยกับหนึ่งพัน สามร้อยหน่วยสองตัวกับหนึ่งพันหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เอลซ่ากับนัตสึ ก็ มาลองเตียนะครับ ว่าจะชนะไหม เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมดูว่ามีตัวบินไหม มีมีมี มีไอโบบินนะครับ ก็ จะมาลองตีกันว่าจะชนะไหม ตาที่สาม มาปล่อยไปแล้วครับ ตัวเบา นักมัญญากลนี่ก็ โดนถึงถึงจะโดนสถานการณ์ง่ายนะครับ แต่ skill มันแม่นมาก ดู ดูมันทำ เว้ย ปล่อยสลามไปก็โดนเอลซ่ายิงตายห่าหมด บอทแช่แข็งมา อัดป้อมเลยครับ รอบนี้บอทโหด โห ตานี้ไม่น่าจะไหวนะครับ ดูจากทรง โอ้โห เรียบร้อย ไม่น่าไหว โอเคครับ ก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับ ก็ เอลซ่ามันยิงแรงมากเลยครับ มามาดูตาที่สี่นะครับ ก็ ก็มาเจอนี่ก็ไม่ไหว รีทิ้งครับ รีมาเจอเมริโอดัสกับ เทพีอาม่านะครับ กับบอสจระเข้แม็ก มาดูกัน ยู เจ็ดสิบสามนะครับ มีหม้อบิน อ้าว หม้อบินโดนสะท้อน damage ตายเลย นี่ เอเลนก็ยังคาบดีอยู่นะครับ มา บอทพัดมานะครับ ก็ใครไม่มีเอเลนก็ ถ้าต้องการตัวป่วนก็ โคลาโบเดือนนี้ก็ได้นะครับ ตัวพระเอกแต่มันจะใช้แร่เยอะกว่า ต้องมีเคลียร์ดีๆใส่ให้มัน อัดป้อมเลยครับ ไม่ไหวครับ อืม เมลิโอดัสก็ยังเก่งอยู่นะครับ โอ้โห ขนาดนักสื่อธาตุไฟก็ยังสตันติด โอ้โห สุดจริงๆ โอ้โห พระตัวบินมา ปล่อยตัวกันบินแป๊บ โอ้โห ตานี้ก็น่าจะไม่ไหว ตามระเบียบ ภาคพื้นกับ ตัวบินก็ภาค ก็มันไม่ไหวเลย ทีมนี้ก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับ มาดูตากันตาสุดท้ายนะครับ ก็ สุ่มหาทีมตีง่ายๆนิดนึง ทีมนี้ ไม่ไหว เจอเจสสิก้าเป่ามูนเยลลี่ตายห้าหมด ทีมนี้ก็ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็ไม่ไหวครับ นี่ครับ ใคร ไม่มีเอเลนก็สุ่มหาตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีมนี้มีเอเลนกับนี่เลย มา ลองตีหน่อยนะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้มีตัวบินไหม ลืมดู ก็มีตัวบินนะครับ มา โอ้โห มาไรเดอร์บิว สกิลก็ยังแม่นอยู่ มาครับ ตานี้ก็น่าจะชนะครับ กองหลังยืนไม่ไหวนะครับ โดนลูด มาบอทบอทพัดมาครับ บอทอัดป้อม โหมาบี้อยู่หน้าฐานเลยนะครับ มายื้อ ยื้อไหวไหม ไหวไหว นี่ครับ เอเลนก็ตามนี้ครับ เกมเล่นเอง นี่ แล้วก็ชนะครับ ก็โอเคครับก็ วันนี้ก็เกมก็มีแจกตั๋ว ยี่สิบ ใบนะครับ ก็เข้าไปล็อกอินเอากันได้นะครับ ก็ส่วนกิจกรรมนี้ก็เพื่อนๆก็ไปเล่นกันได้นะครับ เอาตั๋วห้าใบนะครับ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ